ราชวงศ์จักรี ราชวงศ์จักรีเป็นราชวงศ์ถัดจากสมเด็จพระเจ้าตากสินแห่งกรุงธนบุรี ซึ่งปกครองราชอาณาจักรที่สืบทอดกรุงศรีอยุธยามาจนเป็นประเทศไทยในปัจจุบัน เกิดขึ้นจากการที่สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ขุนนางซึ่งดำรงตำแหน่งสมุหนายกในราชสำนักของสมเด็จพระเจ้าตากสินยึดอำนาจการปกครองและปรงพระชนม์สมเด็จพระเจ้าตากสินและสถาปนาตนขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์แทน ภายหลังปรากฏพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เมื่อวันที่ หก เมษายน พศสองพันสามร้อยยี่สิบห้า แล้วย้ายศูนย์กลางการปกครองจากกรุงธนบุรี มายังกรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พศสองพันสามร้อยยี่สิบห้า ซึ่งเป็นเมืองหลวงมาจนถึงปัจจุบัน เอกสารหลายฉบับทั้งของไทยและต่างชาติ อ้างถึงความวุ่นวายทางการเมืองในปลายรัชสมัยพระเจ้าตากสินว่าเป็นผลมาจากการที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมีพระจริยวัตรผิดแผกไป จนสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ซึ่งอยู่ในขณะนำทัพไปเขมร ต้องเดินทางกลับมาระงับเหตุ แล้วปรงพระชนม์สมเด็จพระเจ้าตากสินก่อนขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์แทน อันเป็นจุดเริ่มต้นของราชวงศ์จักรี จากนั้นราชวงศ์จักรีได้ปราบปรามเชื้อสายของสมเด็จพระเจ้าตากสิน เจ้าพระยาทิพากร วงมหาโกษาธิบดี บันทึกว่า สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถ พระราชอนุชาของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงให้เอาบุตรชายน้อยๆของเจ้าตากสิน ใส่เรือไปล่มน้ำเสียให้สิ้น โดยอ้างถึงคำโบราณว่า ตัดหวายอย่าไว้หนามหนอ ฆ่าพ่ออย่าไว้ลูก และพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง ทรงประหารหม่อมเหม็น พระราชโอรสของพระเจ้าตากสิน เมื่อพศสองพันสามร้อยห้าสิบสอง ในเหตุการณ์ที่อ้างว่ามีนกกาคาบหนังสือแจ้งเหตุกบฏมาทิ้งที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ในด้านเชื้อสายของราชวงศ์จักรีนั้น พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ มีพระราชหัตถเลขาว่าต้นตระกูลของราชวงศ์จักรีมิใช่ไทย แต่เป็นมอญผสมจีนที่สืบทอดกันมาจนถึงสมเด็จพระปฐมบรมมหาชนก พระราชบิดาของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก และมีผู้เสนอทฤษฎีว่าราชวงศ์จักรีอาจสืบเชื้อสายมาจากสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา ซึ่งอาจทำให้มีความสัมพันธ์ทางเครือญาติย้อนไปถึงราชวงศ์พระร่วงที่สืบสายกันในกรุงสุโขทัย วันที่ หก เมษายน พศสองพันสามร้อยยี่สิบห้า อันเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเสด็จขึ้นครองราชย์นั้นถือกันว่าเป็นวันสถาปนาราชวงศ์จักรี เรียกว่าวันจักรี และมีการกำหนดให้วันที่ หก เมษายนของทุกปีเป็นวันหยุดราชการตั้งแต่พศสองพันสี่ร้อยหกสิบแปด เป็นอย่างน้อย ราชวงศ์จักรีใช้สัญลักษณ์เป็นรูปตรีศูลในวงจักรสุทัศน์ ซึ่งเป็นอาวุธของพระนารายณ์เทวดาในศาสนาฮินดู ด้วยเหตุผลว่าคำว่าจักรและตรีสอดคล้องกับชื่อจักรีของราชวงศ์